สวัสดีครับวันนี้เกมบรีผมครับ Mr.K วันนี้ครับผมจะมารีวิวตัวละครตัวนี้ครับโยรุอิจิพันปีครับเป็นโยรุอิจิครับที่ใช้พลังของชุนโคนะครับเทพอัศนีบาตเนาะเลยกลายร่างมาเป็นประมาณนี้ครับซึ่งเป็นตัวละครที่ออกแบบมาได้เท่มากๆครับ อ่ารัศมีด้านหลังครับรัศมีด้านหลังที่เป็นคล้ายๆกับกลองครับซึ่งถ้าตามตำนานของญี่ปุ่นหรือ Japan นะครับ อาเทพสายฟ้าของ Japan นั้นจะมีกองห้าอันอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งโยรุนั้นก็ลอกเลียนแบบจากเทพอสนีบาตของ Japan เนาะกลายเป็นร่างนะครับเป็นโยรุพันปีร่างชุนโคครับเทพอสนีบาตเนาะค่อนข้างจะดูเท่มากๆผมชอบนะค่อนข้างจะโคตรชอบเลยครับ ซึ่งโยรุอิจิร่างนี้ครับคือตัวละครครับที่อยู่ในซีรีส์ของพันปีเนาะ สามารถหาได้จากกาชาพันปีเท่านั้นไม่สามารถหาได้จากกาชาทั่วไปปกติหรือจากตัวฟงตัวฟรีไม่มีนะครับสามารถหาได้จากกาชาของพันปีเท่านั้น ซึ่งตัวละครของโยรุอิจิตัวละครตัวนี้ซีรีส์ของมันนะที่ออกมาพร้อมกันก็มีโยรุมีคิสึเกะมีอิจิโกะและก็จูฮาบับ สี่ตัวละครครับซึ่งผมคิดว่าโยรุร่างเนี้ยเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดในบรรดาสี่ตัวที่ออกมาในซีรีส์เดียวกันนะครับค่อนข้างจะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆและก็ออกแบบมาได้สวยสดงดงามเท่มากๆครับโยรุอิจิพันปีครับ โยรุอิจิร่างนะครับเป็นตัวละครสายตี skill แบบตีระยะใกล้นะครับมีพลังโจมตีของ skill ครับดั้งเดิมอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ skill ผู้สังหารก็คือโจมตีพวก Hollow แรงขึ้น skill link ก็คือเพิ่ม damage ของ skill เพิ่มเติมขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill อาร์ บี ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีธรรมดา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังโจมตีไม้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะของการตีธรรมดาเพิ่มเติมขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มฮิตของ skill หนึ่งฮิตและทำให้ติดไฟฟ้านานขึ้น ห้า วินะครับ ซึ่ง skill โจมตีของโยรุนั้นค่อนข้างจะวงกว้างครับและก็ค่อนข้างจะมีฮิตการโจมตีเยอะมากๆนะครับ ฮิตเยอะนั้นจะทำให้ศัตรูนั้นติดไฟฟ้าได้ง่ายมากๆครับและก็ skill นั้นจะแบ่งออกเป็น skill ร่างต้นกับ skill ร่างสองครับเพราะพอกด skill ไม้ตายของโยรุปุ๊บจะกลายเป็นร่างสองครับจะกลายเป็น อ่ารู้สึกว่าในมังงะเขาจะแปลว่าแมวผีนะครับจะกลายเป็นแมวผีเลยคือแบบว่ายืนสี่ขาครับเป็นตัวละครที่มีลูกเล่นเยอะเก่ง skill วงกว้างครับ ส่วนรูปภาพครับรูปภาพของโยรุอิจินั้นก็จะมีประมาณนะครับซึ่งเป็นรูปภาพที่ โอ้โห สวยงามครับ คือตัวละครตัวนี้ผมขอชมอาจารย์ก่อนเลยนะครับว่าพี่แกออกแบบมา ดูสวยนะ คือโยรุร่างเดิมมันก็จะเป็นแค่แบบว่าเป็นตัวละครที่ใช้หมัดใช้อาเท้าเก่ง แล้วก็มีการใช้อาชุนโคเป็นการปล่อยไฟฟ้าออกไป แต่พอเป็นอาร่างนี้แบบว่าเป็นชุนโคชั้นสูงก็ว่าได้เป็นการปลดปล่อยชุนโคชั้นสูงเนาะ ก็เลยกลายเป็นเทพไฟฟ้า เทพสายฟ้า มันดูเท่ดูอลังการและดูมีอะไรมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ด้านการออกแบบนะครับ ค่อนข้างจะดูสวยงามนะครับ โอเคครับ เราไปดูการโจมตีของโยรุอิจิกันเลยครับ ว่าจะ skill สวยงามอลังการขนาดไหนกันครับ มาลุยกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ทั้งสองร่างนะครับ ทั้งร่างหนึ่งและร่างสองให้ดูเลยนะ การตีธรรมดาครับของร่างหนึ่ง skill หนึ่งครับ skill สอง skill สามครับ และก็ skill ไม่ตายครับ เพื่อแปลงร่างเป็นขั้นสองนะ หรือร่างสองนะครับ แล้วพอแปลงร่างเป็นร่างสองครับ จะมีไฟฟ้าผ่าออกมารอบตัวนะครับ ซึ่งจะคง damage ไว้ประมาณห้าวิเนาะ การตีธรรมดาครับของร่างสองนะครับ skill หนึ่งครับ skill สองครับ skill สามครับ ซึ่งการตีครับ การตีของโยรุนั้นทั้งร่างหนึ่งและร่างสองครับ จะค่อนข้างจะคล้ายกันเนาะ แต่การตีธรรมดาครับ การตีธรรมดาของร่างหนึ่งนั้นจะเป็นการตีแบบยืนตีปกติเลย แต่พอแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บ จะเป็นการตีแบบพุ่งไปด้านหน้าครับ คือมันจะพุ่งไปพุ่งมา ซึ่งอ่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะแบบว่าพอตีไปปุ๊บศัตรูจะจับเราไม่อยู่ครับ เราจะโดน damage ได้ยากยิ่งขึ้นครับ เพราะการตีของมันนั้นจะเป็นการพุ่งไปพุ่งมานะครับ ค่อนข้างจะแจ่มมากๆเลยนะ การตีธรรมดาของร่างสอง ส่วน skill หนึ่ง สอง สามนั้นค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับ คือหนึ่งกับสองนั้นผมมองว่าพอแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บ skill หนึ่งกับสองมันจะดูพุ่งไปไกลกว่าร่างหนึ่งนะครับ แต่อารัศมีโดยรอบนั้นถือว่าเท่ากันนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปด้านหน้า ซึ่งค่อนข้างจะไกลอยู่และก็วงกว้าง skill สองก็จะเป็นการพุ่งเหมือนกัน แต่รัศมีด้านข้างนั้นจะกว้างกว่าหนึ่งมากๆนะครับสองจะกว้างกว่าเนาะแต่จะเป็นการพุ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนสามนั้นจะเป็นการโจมตีทางหน้าจอ ซึ่ง skill สามนั้นมันมากกว่าหน้าจอครับ skill สามค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับ น่าจะประมาณหนึ่งหน้าจอครึ่งเลยนะ โคตรกว้างครับเป็นตัวละครที่ skill ค่อนข้างจะวงกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ติดไฟฟ้าได้ง่ายด้วย และก็บอสครับ เราไปต่อกันด่านน้ำหอมนะครับ ด่านน้ำหอมครับ ก็โยรุครับมันเป็นตัวละครที่เล่นค่อนข้างจะง่ายเนาะคือตัวละครตัวนี้ถ้าใครที่ชอบตัวละครแบบว่าพิ้วๆตีไวๆวงกว้างๆเนี่ยโยรุถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับคือ skill มันวงกว้างถึงอามันจะไม่มีอาบิในการเพิ่มระยะของ skill ก็ตามแต่ skill มันวงกว้างอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างจะแรงนะครับและก็ค่อนข้างจะไวด้วยคือ skill ของมันนั้นพอกดปล่อย skill ปุ๊บเราสามารถกระโดดหลบออกมาได้เลยค่อนข้างจะแจ่มนะคือไวมากๆครับ แล้วพอแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บก็มีลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมามากมายครับทั้งสายฟ้ารอบตัวประมาณห้าวิพอกดแปลงร่างปุ๊บมีสายฟ้าเนาะแล้วก็จะมีการอาตีแบบว่าพุ่งไปด้านหน้าไกลมากขึ้นและพอแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บการวงการวิ่งมันดูไวขึ้นนะครับมันดูไวขึ้นนะถึงจะมันจะดูใกล้เคียงร่างเดิมก็เหอะแต่ผมคิดว่าความรู้สึกอะ ความรู้สึกมันดูไวขึ้นนะครับทั้งการตีทั้งการเดินเนี่ยพอแปลงร่างเป็นร่างสองปุ๊บมันดูไวขึ้นนะก็เป็นตัวละครที่มีลูกเล่น skill วงกว้างเร็วและเก่งมากๆครับ โยรุอิจิพันปีครับโคตรเก่งเลย
行くぞ。しまい。
春光来獣戦記人流国病戦記。春光来獣戦記人流国病戦記。まだ終われんのじゃ。
わしが負けるわけがなかろう。
ส่วนของใส่ครับ ของใส่ของโยรุนั้นก็เน้นด้านของ เอส พี ครับ เอส พี หรือการโจมตีท่าโจมตีนะครับ ก็ขอให้มี เอส พี เยอะๆหน่อย แล้วก็มีค่าครีนะครับ ค่าครีนี่พยายามอย่าให้เป็นศูนย์เนาะ อ่ะส่วน link skill ครับ link skill ก็ใส่เป็นการเพิ่ม damage ของท่าโจมตีก็ได้ หรือจะใส่แบบว่าเป็นการลดเวลา cooldown ของ skill ก็ได้ครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเหมาะกับอา skill link ในการลดค่าเวลา cooldown ของ skill นะครับ เพราะตัวละครตัวนี้ค่อนข้างจะพิ้วเนาะ ถ้าเวลา cooldown อา skill ไม่ทัน ผมคิดว่ามันจะดูขัดขัดนะครับ ใส่เป็นลิงก์ลดเวลา cooldown น่าจะเหมาะกว่านะครับ โยรุนั้นสามารถเอาไปลงด่านน้ำหอมได้ดีมากๆเลยเก่งนะครับ แล้วก็พวกด่านบงด่านบอสด่านทั่วไปได้หมดนะครับเป็นตัวละครที่มีการเล่นค่อนข้างจะสนุกรวดเร็วครับ แล้วก็ skill ไม่ตายนั้นมีลูกเล่น ของการแปลงร่างเป็นขั้นสองได้ด้วย ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นและค่อนข้างจะรู้สึกดีรู้สึกสนุกนะครับโยรุอิจิพันปีครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับในการคลิปนะ สวัสดีครับ